ตำนานงั่งเจ๊ก ผู้พิทักษ์ทหารผี มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ว่าเมื่อครั้งสมัยสงครามเวียดนาม ในเวลานั้นทหารไทยมักหาของดีมาพกติดตัว เพื่อให้แคล้วคลาดปลอดภัยในสมรภูมิ จนเกิดมีเรื่องเล่าอภินิหารมากมาย ทำให้วัตถุมงคลจากเกจิอาจารย์ยุคเก่าหลายๆท่าน มีชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้ ตำนานทหารผีแห่งอินโดจีนจึงได้เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เอง เพราะทหารไทยขึ้นชื่อว่าฆ่าไม่ตาย ยิงไม่เข้า คงทนต่อศาสตราวุธ เหมือนผีไม่มีผิดเพี้ยน ด้วยอานุภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บ้างก็พกพระเครื่อง เหรียญ รูปหล่อ ตะกรุด ผ้าประเจียด และอื่นๆ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลของเกจิอาจารย์ที่พวกเขาเคารพเชื่อถือและศรัทธา แต่ในบรรดาทหารผีเหล่านั้น บางนายก็พกของดีชนิดหนึ่ง เป็นเครื่องรางของขลังอันมีลักษณะแปลกประหลาด เรียกกันติดปากในแวดวงว่างั่งเจ๊ก อาจจะด้วยหมวกทรงจีน คล้ายกับงอบบนหัวที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของเครื่องรางชนิดนี้ ประสบการณ์เป็นที่เลื่องลือทางด้านแคล้วคลาด คงกระพันเป็นหลัก บ้างก็ใช้ทางเสน่ห์เมตตา ได้ผลเป็นที่ประจักษ์ เรียกว่าครอบจักรวาลก็ว่าได้